เราอะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักของแบบลูกค้าหรือว่า agency เลย เราแค่ต้องเลือกวิธีว่าเราจะปรับตัวหรือเราจะยอมแพ้ไป คือแบมก็สตาร์ทจากศูนย์เหมือนกัน สวัสดีค่ะ นันวลินทร์เตรียมชันชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ theleaders Thailand นะคะ ตำแหน่งแบมก็คือ CEO ของบริษัทนะคะ ก็คือยังเรียนอยู่ค่ะ เอาจริงๆเลือกอยู่ 2 อย่างว่าจะเรียนไปทาง art เลย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็ดู finance ไว้ ตอนนั้นภาพก็ไม่ชัดมาก แต่ว่าคิดว่าตอนโตมาน่าจะได้มาช่วยธุรกิจครอบครัวสักทาง แต่ก็คือยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะเป็น part ไหนค่ะ ธุรกิจครอบครัวตอนนี้ที่บ้านก็คือเป็น publisher นะคะ ที่มี Aday Magazine นะคะ ที่ตอนนี้ก็เป็น Aday ออนไลน์ด้วยแล้ว แล้วก็ Aday Bulletin นะคะ แล้วก็ The Momentum ค่ะก็คือตัดสินใจเข้า Finance ที่มหิดลอินเตอร์ค่ะ คิดว่าแค่ให้รอดก็เรียนให้รอดไปไม่ได้เรียนเก่งไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ ตอนแรกจบก็ lost เหมือนกันนะ ที่เราแบบตัดสินใจเลือก Finance แล้วเราแบบก็รู้ว่าไม่ชอบ คิดว่าเหมือนวัยรุ่นทั่วๆไปที่เรียนจบว่าแบบยังไม่แบบมีจุดหมายชัดเจน เราคงไม่ได้ทำสายอาชีพ Finance แล้วล่ะ ก็เข้ามาอยู่ใน Depoet เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคือตำแหน่งก็ยังไม่ได้ชัดเจน ก็มาช่วยดูการเงินนิดหน่อย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ประชุมกับกองบก.กองเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกลุ่มเราอ่ะมันเริ่มจากการเป็น magazine เนาะแล้วก็ค่อยๆแบบ shift ไปทางออนไลน์ให้เหมาะกับยุคปัจจุบันมากขึ้น ที่เราตัดสินใจเอาอันเนี้ยเข้ามาเพราะเราต้องการเหมือนเปลี่ยนภาพรวมให้มันมีความร่วมสมัยมากขึ้น แบบจาก printing มาเป็นออนไลน์ จากออนไลน์มาเป็นอันนี้ที่ยุคใหม่กว่าเดิมอีก influencer มันคือสื่อสารเหมือนจากคนสู่คนเนาะมันจะ relate กันได้ง่ายกว่า มีคนที่เขาติดตามอยู่อะมาพูดเรื่องนั้นอะให้เขาฟัง เขาก็เหมือนแบบเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง มันก็จะเข้าใจได้ง่ายกว่าเวลาเราดู ad อะไรออนไลน์อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันน่าจะเหมือนแบบมีสัมพันธ์บางอย่างที่แบบให้รู้สึกมัน real กว่าด้วย สมมติเป็น product beauty ชนิดหนึ่งที่เราส่งไปให้100 คน ความคิดของ100 คนอะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าวิธีการสื่อสารที่เขาจะพยายามแบบใช้ออกมาจะเป็นด้วยวิธีไหนเท่านั้นเองในคอนเทนต์ในรูปแบบของแต่ละคนเองค่ะ แต่ถ้าสมมติเป็นแบบโฆษณาทั่วไปก็จะมาจาก agency กลางที่จะเป็นคนคิดพอคิดทุกอย่างคิดว่าจะต้องพูด message ไหนบ้างอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ที่บ้านน่ะก็คือสนใจเรื่อง startup อยู่แล้ว ก็คือถ้าสมมติใครมาคุยเรื่อง startup ชวนร่วมทุนด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะฟัง influencer หรือว่า KOL แบบ nano micro ที่เหมือนผู้ใช้จริงมากขึ้นทำให้แบบรู้สึกเข้าถึงกับ ลูกค้าแบบเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ พอมาเจอ The Leaders อะก็คือรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับธุรกิจที่ทำอยู่ในปัจจุบันมาก ก็คือสามารถเอามารวมอยู่ในเครือเดียวกันได้ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราตัดสินใจโอเคบินไปดูธุรกิจที่เขาทำจริง ๆ ค่ะที่อิสราเอล แต่ก็ที่เลือก The Leaders ส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเทรนด์มันกำลังมาทางนั้นเนาะจนแบบโอเคตัดสินใจ joint venture ร่วมกับทาง Depoed แล้วก็มาเป็น The Leaders Thailand ค่ะ ข้อดีของมันก็คือเราจะหาคนหน้าใหม่ได้ตลอดเวลา เพราะว่าข้อมูลหลังบ้านมันเป็น real time นะคะ มันไปดึง Data จากตัวแพลตฟอร์มเลย ไม่มี boundary อ่ะไม่มีตัวแบบจำกัดว่าแบบเอ้ยแคมเปญเนี้ยเราทำได้มากสุดแค่นี้ เพราะว่าเรามีเด็กในสังกัดเท่านี้ ด้วยความที่เราไม่มีเด็กในสังกัดอะเรื่องไซส์คือไม่ใช่ปัญหาของเรา เราสามารถหาคนเท่าไหร่ก็ได้ เราจะให้ username password ลูกค้าในการสามารถเข้ามา monitor แคมเปญได้เลย ที่นี่ที่เดียวจบไม่ต้องไปแบบดูจากแบบไลน์ตอบเมลอะไรทุกอย่างสามารถเช็คได้ที่เดียวเลยว่าแบบเอ้ย influencer กำลังจะโพสต์แล้วนะ เขามีรูปประมาณนี้ เขาจะลงแคปชั่นประมาณนี้ เขาลงไปในโซเชียลมีเดียของเขา ก็สามารถ track stat ได้เลยว่าเป็นตอนนี้แคมเปญ run ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วเห็น engagement ของแคมเปญทั้งหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนตั้งแต่เริ่มทำงานมาที่รู้สึกมัน แย่ที่สุดเลยนะคะ ก็คือช่วงโควิดครั้งแรกอะที่ผ่านมาก็คือว่าตอนนั้นอะเราเพิ่งเปิดตัวในไทยได้ไม่นานเนาะเราอะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักของแบบลูกค้าหรือว่า agency เลย และก็คือเพิ่งจัดงานเปิดตัวไปและอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะก็คือล็อกดาวน์คือของเราอะมันต้องติดต่อกับคนเป็นหลักด้วย ไม่ว่าจะทางลูกค้าทางซัพพลายเออร์หรือว่าทาง influencer เองทุกอย่างคือต้องมีการเจอกัน และอยู่ดีๆ ไม่สามารถออกไปไหนได้ ทุกคนต้องทำงานที่บ้านจาก meeting ปกติที่มีได้ก็คือเป็น Zoom meeting จะนัดเจอลูกค้า ลูกค้าก็จะไม่ค่อยรับนัด เพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้จักเราเลย แล้วอยู่ดีๆ แบบเขาจะเรียกใช้เราได้ยังไง ช่วงนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบเฮ้ย fail มากเลย คือการที่แบบเราจะเริ่มอะไรของตัวเองทันทีอ่ะไม่คิดว่ามันจะมีแบบอุปสรรคแบบอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ จนตอนนั้นก็คือ คิดว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดแล้วค่ะ เราแค่ต้องเลือกวิธีว่าเราจะปรับตัวหรือเราจะยอมแพ้ไป ก็คือทางเลือกของเราก็คือ จากที่เรา plan ว่าเราต้องการจะขายแบบแคมเปญใหญ่มากกว่า เราก็ลดไซส์เราก็รับในแบบแคมเปญที่มันย่อมลง ราคาถูกลงเหมือนแพ็คเล็กลงอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อช่วย support แบบธุรกิจอื่น ๆ ด้วยเนาะ อ๋อปัญหาเยอะมากค่ะ <laughs> โดยเฉพาะถ้าสมมติเป็นแคมเปญใหญ่เนาะคือสมมติ 500 คนอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ทุกอย่างมันจะ smooth ล่าสุดทำแคมเปญหนึ่งอันนี้ไม่ได้แคมเปญใหญ่มากก็ระดับหนึ่งไซส์กลางนะคะอยู่ดีๆแบบวันถึงวันต้องโพสต์งานอย่างเงี้ย influencer ต้องคลอดลูกตอนนั้นแล้วต้องไปคลอดลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราแบบไม่รู้เลยควบคุมไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนเนาะแล้วยิ่งคุยกับคนเยอะๆอ่ะมันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบใครๆก็จะทำได้แต่วันหนึ่งที่มันมีปัญหาขึ้นมาเราสามารถหาตัวแทนที่แบบคล้ายคนนั้นมากๆหรือว่ามีแบบคอนเทนต์ที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ยอดติดตามใกล้เคียงกันแล้วก็ engagement ที่ลูกค้าจะได้ใกล้เคียงกันมาแทนได้อย่างที่บอกว่าระบบของเราหาคนได้จากทั่วโลกเราก็สามารถหามาซับได้ คือเป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างผิดตลอดแต่ก็รู้สึกว่ามันมาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าการตัดสินใจผิดๆเหล่านั้นจะมีจุดเล็กๆที่กลับไปแก้ก็อาจจะกลับไปแก้เรื่องนิสัยตัวเองนิดหน่อยไม่ได้เป็นคน outgoing อ่ะเป็นคนแบบอยู่ใน comfort zone มากเกินไปตอนช่วงเด็กก็จะแบบอยู่ในโซนที่ตัวเองแบบสบายใจอยู่กับครอบครัวการที่รู้สึกว่าจะต้องแบบ present หน้าฉันอ่ะยังเป็นอะไรที่ยากสำหรับเราเลยเราไม่ชอบพูดต่อหน้าคนเยอะๆเรายังต้องกุมมือเพื่อนเวลา present หน้าห้องเลยใช่ซึ่งแบบรู้สึกว่าพอเรามาทำงานอะเราไม่มี choice เนาะเราไม่มีใครให้จับมือ <laughs> เวลาแบบคุยกับลูกค้าแล้วเราก็คือต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะมากและช่วงนั้นอะเรารู้สึกว่าแบบเราต้องแบบพยายามหนักมากในการแบบเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแบบออกจาก comfort zone อะ งานที่แบมทำอ่ะมันเป็นเรื่องใหม่มากเลยเนาะคือแบมก็สตาร์ทจากศูนย์เหมือนกันเหมือนที่ทุกคนเรียนรู้งานใหม่เหมือนกันเราต้องเปลี่ยนหลายอย่างมากทั้งที่แบบเปิดรับความรู้ใหม่ๆที่เราทำ training กับเมืองนอกเนาะเข้าใจว่าอยู่แล้วมันสบายใจไม่มีอะไรที่ต้องแบบกังวลหรือกลัวแต่ว่าให้คิดไว้ง่ายๆว่าถ้าสมมติเราไม่ออกมามันไม่มีด้าน upside เลยมันไม่มีด้านที่แบบอยู่ดีๆมันจะแบบดีขึ้นได้เลยแต่ถ้าสมมติเราออกมาเรายังมีลุ้นต่อให้มัน 50-50 อะแต่คือมันก็ยังมีลุ้นกว่าการที่เราแบบไม่เริ่มทำอะไรเลยด้วยการที่เรากลัว มาไกลมาก <laughs> น่าจะต้องพูดว่าแบบเก่งมากที่แบบมาถึงทุกวันนี้ได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากจะบอกเตือนตัวเองว่าก็อยากให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติกว่าเดิมก็จะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่าลืมว่ามาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยอะไรบ้าง factor ไหนบ้างที่ทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ได้แล้วก็อยากให้ทำสิ่งเหล่านั้นต่อไปค่ะ